ทีนี้การที่นายกได้ออกมาท้วงติงในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยที่มันสวนทางกับเงินเฟ้อ นัยยะจะตีความได้อย่างไรกับดอกเบี้ยเงินกู้กับดอกเบี้ยเงินฝากที่มันค่อนข้างจะห่างกันแบบนี้จนมีเสียงทวงถามไปที่แบงก์ชาติในฐานะที่เป็นคนกำกับดูแลว่าควรจะจัดการเรื่องนี้อย่างไร มุมมองในทางการเมือง มุมมองในทางเศรษฐศาสตร์ พูดคุยกับคุณศิริกัญญาตันกุลสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลคุณศิริกัญญาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมองการถกเถียงเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้ยังไงบ้างคะกับบทบาทของแบงก์ชาติในเรื่องของการกำหนดอัตราดอกเบี้ยกับ รายได้ของของธนาคารพาณิชย์ที่มันมหาศาลที่อาจจะเป็นอานิสงส์มาจากดอกเบี้ยขาขึ้นตอนนี้ด้วยนะคะ
ค่ะแน่นอนค่ะว่า อัตรากำไรหรือว่าการทำกำไรของแบงก์พาณิชย์ตอนนี้เนี่ยเป็นผลพวงมาจากอานิสงส์ของดอกเบี้ยขาขึ้นอย่างชัดเจนนะคะทีนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาเพราะว่ามันมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายแต่เพียงอย่างเดียวแต่ว่าการส่งต่อไปที่ดอกเบี้ยเงินฝากกับดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยมันไปไม่พร้อมกันนะคะถ้าเราพิจารณาเนี่ยอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยจะมีลักษณะที่มันลอยตัวนะคะอย่างที่เราคุ้นเคย
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ็ม แอล อาร์ เอ็มอาร์อาร์ต่างๆเนี่ยมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะคะตามประกาศของแต่ละธนาคารแต่พอเป็นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยมันจะประกาศแบบฟิกซ์แบบคงที่นะคะก็คือจะบอกมาเลยว่า
เอ็มอาร์อาร์ค่ะ ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเรา พิจารณาดูเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะขึ้นช้า
อืม
ค่ะ
กว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้อย่างชัดเจนนะคะทำให้เนี่ยแหละค่ะการที่มันขึ้นช้ากว่าเนี่ยมันทำให้แบงก์พาณิชย์ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะทำกำไรจากตรงนี้ได้ในในระยะเวลาตอนที่มันมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายแต่ว่าต้นทุนของแบงก์เองเนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่ตัวดอกเบี้ยจากอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่จะไปกำหนดการกู้ยืมระหว่างกันหรือว่าการกู้ยืมกับแบงก์ชาติแต่เพียงอย่างเดียวค่ะยังมีต้นทุนอย่างอื่นด้วยทีนี้พอเรามาพูดกันว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนต่างของดอกเบี้ยเงินฝากกับดอกเบี้ยเงินกู้ตอนนี้เนี่ยมันสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะคะแบงก์ชาติทำอะไรอยู่
ค่ะ
ฉันก็ต้องเอ่อเอ่อให้ให้ความกระจ่างตรงนี้นิดนึงว่าเวลาที่เราจะดูในส่วนต่างของดอกเบี้ยเงินกู้กับดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ตัวดอกเบี้ยมาหักลบกันนะคะแต่ว่าจะใช้ตัวรายได้จากดอกเบี้ยกับ
ค่ะ
ค่ะ
รายจ่ายของดอกเบี้ยมาหักมาหักลบกันโดยที่เรียกตัวนี้ว่า net interest margin นะคะหรือว่าส่วนต่างรายได้ของดอกเบี้ยสุทธินะคะซึ่งพอเราไปดูตัวนี้เนี่ยนะคะรายได้จากดอกเบี้ยคืออะไรก็คือรายได้จากการปล่อยเงินกู้แล้วก็ได้ ได้ผลตอบแทนมาเป็นดอกเบี้ยของเงินกู้ใช่ไหมคะส่วนรายจ่ายก็คือดอกเบี้ยที่จะต้องจ่ายไปกับเงินฝากพอมาดูตัวนี้เนี่ยตอนนี้นะคะจากรายงานเนี่ยที่ฉันเห็นในข่าวก็คืออยู่ที่
ค่ะ
สามจุ จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถามว่าสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
มันเยอะหรือว่ามันน้อยนะคะ ก็ต้องบอกว่ามันอยู่ในระดับกลางๆ มันมีหลายๆประเทศที่สูงกว่านี้อยู่ที่ประมาณ ห้า หก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มีประเทศที่ต่ำกว่านี้นะคะ
อืม
แต่ว่าก็ยังอยู่กลางๆที่อยู่ในระดับสูงอยู่ดี
ค่ะ
และมี
ค่ะ
ค่ะ
แนวโน้มที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อืม
ฉันจำได้สักประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยยังอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า
โอ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
้
เนี่ยก็ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด แล้วก็ หกสิบหก เนี่ยก็ขึ้นมาถึง สามเปอร์เซ็นต์กว่าๆมันก็มีแนวโน้มที่สูงขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่
สามกว่า ค่ะ อืม
ค่ะ
ยเราก็จำเป็นที่จะต้องไปกระทุ้งให้ให้ตลาดของสถาบันการเงินเนี่ยมีมีการปรับตัวมากขึ้นเช่นเดียวกันทีนี้
อืม
อืมค่ะ
ถามว่าแบงก์ชาติควรทำอะไรใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะไปบอกว่าควรลดควรเพิ่มดอกเบี้ยสำหรับธนาคารพาณิชย์เนี่ยแบงก์ชาติคงไปสั่งไม่ได้
ค่ะ <chuckles>
ค่ะ
ค่ะ
เอาเข้าจริงแล้วเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมอัตราดอกเบี้ยของแบงก์พาณิชย์แบบนั้นได้นะคะแต่สิ่งที่แบงก์ชาติทำได้คือกำกับดูแลการแข่งขันให้มีความเป็นธรรมมากขึ้น
อืม
นะคะเเพราะว่าเราก็คุยกันว่าในในเวลาเดียวกันเนี่ยที่ไอ้ส่วนต่างของการทำกำไรแบบนี้แล้วสุดท้ายที่มันทำให้กำไรของทั้ง
ค่ะ
sector ของทั้งอุตสาหกรรมธนาคารเนี่ยมันสูงได้ถึง สองจุดสอง แสนล้านสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์เนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากการแข่งขันที่มัน
ค่ะ
ไม่พอดีไม่เป็นธรรมนะคะ
อืม ค่ะ
ยังมีส่วนที่เป็นแบงก์ใหญ่ๆเนี่ยก็ยังควบคุมอำนาจในการกำหนดอัตราดอกเบี้ย เงินฝากเงินกู้ในท้องตลาดได้อยู่ดีนะคะ
อืม ค่ะ
เราต้องการการแข่งขันเข้ามาเพื่อทำให้ส่วนต่างของดอกเบี้ยตรงนี้เนี่ยมันลดต่ำลง
ค่ะ มันลดลง
อืม ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีการเปิดแบงก์พาณิชย์แบบเต็มรูปแบบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่ามันมีแนวทางที่เราจะไปในทางที่จะเป็นธนาคารแบบดิจิตอลมากขึ้นโดยที่มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นธนาคารพาณิชย์แบบเต็มรูป
ค่ะ อืม
ค่ะ
แบบเสมอไปนะคะ
คุณศิริกัญญาคะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยมันน่าจะช่วยทำให้ตัวส่วนต่างตรงนี้ลดลงได้ค่ะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ ทีนี้เนี่ยคนก็มี มี มีมุมมองที่ค่อนข้างจะลบไปทางแบงก์อยู่พอสมควร แต่ถ้าเราจะมองกันด้วยเหตุและผลแล้วเนี่ย คงจะต้องมองคนที่จะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้สองฝ่ายด้วยกัน ก็คือการกำกับดูแลการแข่งขันให้เป็นธรรม ซึ่งเป็นงานในมือของธนาคารแห่งประเทศไทย กับเรื่องเศรษฐกิจที่มันไม่โตตามคาด อันนี้มันน่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลที่จะต้องไปแก้ แล้วก็ทำให้สองส่วนนี้มันดีกับประชาชนแบบนั้นหรือเปล่าคะ
แน่นอนค่ะแล้วก็ในส่วนของเศรษฐกิจที่ไม่ได้โตตามคาดเนี่ยฉันคิดว่าตอนนี้เนี่ยแบงก์ชาติก็น่าจะรับรู้แล้วนะคะถ้าเราดูเนี่ยย้อนหลังไปเนี่ยอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยตอนนี้ก็ทางคณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยเขาก็คงอัตราดอกเบี้ยไว้ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นมาตั้งแต่ประมาณเดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะสองครั้งล่าสุดเนี่ยก็คงไว้ที่
ค่ะ
สองจุ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่ารอบหน้าเนี่ยเราก็คงจะได้เห็นสัญญาณว่าจะต้องมีการลดดอกเบี้ยนโยบายอย่างแน่นอนนะคะ
อืม ค่ะ
เพื่อตอบรับกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจนะคะ ทีนี้เนี่ยพอมาดูว่าเงินเฟ้อเนี่ยคือดิฉันต้องพูดว่าเมื่อวานนี้นะคะนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ทวีต
ค่ะ
ได้ได้โพสต์ในใน X นะคะว่า ดอกเบี้ยดอกเบี้ย บอกว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันติดลบแล้วทำไมยังยังคงขึ้นดอกเบี้ยนโยบายอยู่ดิฉันก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
สองเดือนที่อัตราเงินเฟ้อติดลบเนี่ยมันหลังจากที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้มี ได้มีมติที่จะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไปนะคะ
ค่ะ
อืม
อันนี้เนี่ยมันก็สร้างความสับสน ค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าในการประชุมคณะกรรมการนโยบายครั้งต่อไปเนี่ยก็คงจะมีการพิจารณาที่จะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเพื่อที่จะทำให้ สอดคล้องกับ
ค่ะ
สถานการณ์ทางเศรษฐกิจมากขึ้นแต่ว่าตัวอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันเพิ่งลดในสองเดือนหลังสุดเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยก็ก็รับรองว่ามันก็คงจะต้องมี มีการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งที่ฉัน
ค่ะ
ค่ะ
ไม่อยากจะพูดเยอะเพราะว่ามันก็จะเป็นการที่จะไปแทรกแซงการทำงานของคณะ
คุณ <laughs>
ค่ะใช่ค่ะ
กรรมการนโยบายทางการเงินซึ่งควรจะต้องเป็นอิสระค่ะ
ค่ะ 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 คุณ คุณศิริกัญญา คือนายกจริงๆก็ ก็สั่งการให้แบงก์ชาติเนี่ยไปช่วยลดอัตราดอกเบี้ยอะไรไม่ได้แน่ๆ เพราะว่าก็คงจะเป็นการไปแทรกแซงเหมือนกับที่คุณศิริกัญญาเองก็อาจจะไม่ค่อยอยากจะวิพากษ์วิจารณ์มาก แต่การที่ทั้งโฆษกรัฐบาลทั้งตัวนายกรัฐมนตรีออกมากระแทกเบาๆ ไม่รู้เบาหรือไม่เบานะคะ ไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย เอ๊ะ ถ้ามองในทางการเมืองมันเป็นไปได้หรือเปล่า มัน มันอาจจะเกิดจากความไม่ลงรอยตั้งแต่ตอนที่อดีตผู้ว่าการแบงก์ชาติหลายๆคนออกมาทักท้วงรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องของการจะกู้เงินมาทำโครงการ Digital Wallet มองความเชื่อมโยงแบบนี้มันในมุมมองของคุณศิริกัญญามองว่ามัน มัน มันเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้คะ
มันเป็นไปได้ในทุกๆทุกยุคทุกสมัยค่ะเพราะว่า วัตถุประสงค์หรือว่าเป้าหมายของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาต้องการที่จะสร้างเสถียรภาพใช่ไหมคะก็คือไม่ให้เศรษฐกิจเนี่ยมันมันผันผวนมากแต่ว่าสำหรับรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยเนี่ยต้องการให้เศรษฐกิจโตแล้วก็โตอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นความขัดกันของของทั้งสองฝ่ายทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็รัฐบาลในทุกยุคอยู่แล้วเราก็จะเห็นวิวาทะในหลายๆประเทศนะคะที่
อืม ค่ะ
แบงก์ชาติกับตัว หมายถึงธนาคารกลางของประเทศอื่นๆกับรัฐบาลเนี่ยก็จะตีกันแบบนี้ตลอดเวลานี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ที่เราพอจะคาดการณ์ได้อยู่นะคะ
รัฐบาล ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ย ก็ต้องมาดูว่าแรงกดดันเนี่ยมันจะไปส่งผลให้การตัดสินใจของคณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยเปลี่ยนไปหรือไม่นะคะ
อืม
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือว่ามันก็ตัวอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเดียวที่มันจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันโตขึ้นได้แต่
ค่ะ อืม
อืม
ก็เป็นส่วนหนึ่งต้องยอมรับแต่ว่าก็ต้องทางรัฐบาลเองเนี่ยคงจะต้อง งัดเอากลยุทธ์ต่างๆที่จะขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นได้ทางฝั่งของนโยบายทางการคลังด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คะจะหวังพึ่งแต่ทางนโยบายการเงินอย่างเดียวก็คงไม่ได้ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ